แคนดี้จอมแก่น เล่ม1 EP ที่ 12 แล้วปาร์ตี้ค่ำคืนนั้นก็ผ่านไป แคนดี้กลับเข้ามาในห้องนอนพร้อมถอนหายใจยาว เฮ้ย วันนี้คงมีเรื่องเกิดขึ้นกับเรามากมาย ตอนแรกเต้นรำกับแอนโทนีก็นึกถึงความสดชื่นบนเนินเขา รู้สึกแปลกๆ เมื่อเต้นรำกับอาชีและดวงตาที่น่ารักภายใต้กรอบแว่นของสแตร์ ปาร์ตี้ครั้งนี้นี่มันวิเศษจริงๆ เล่นเอานิวกับอิเรซ่าหน้าหงายไปเลย พูดไปแล้ว จริงด้วยสิ แล้วหุ่นที่เดินได้ด้วย คงจะต้องเป็นผีแน่ๆเลย เฮ้ย ผี อย่าไปคิดถึงมันสิ คิดแต่เรื่องสนุกสนุกเข้าไว้ดีกว่า แล้วแคนดี้ก็เข้านอน ค่ำคืนนั้นก็ผ่านไป แล้วเธอก็ตื่นขึ้นมาตอนที่ได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้อง แคนดี้ แคนดี้ หืม พวกพ่อครัว คุณผู้หญิงท่านเรียกให้ลงไปข้างล่างแน่ ฮะ คุณผู้หญิง จะเอาของของฉันไปไหนกันคะ คุณผู้หญิงให้เอาไปที่คอกม้า คอกม้า ใช่ ต่อไปนี้ฉันจะให้เธอดูแลม้าของนิวและอีไลซ่า และเธอจะต้องทำงานทุกอย่างในครัวและงานบ้านทุกอย่างในฐานะคนรับใช้ และเธอจะต้องจำไว้เสมอว่า เธอเป็นคนรับใช้ เธอจะออกไปเพ่นพ่านข้างนอกอีกไม่ได้ เข้าใจแล้วค่ะ แคนดี้ เธอไม่ใช่เพื่อนเล่นของแอนโทนีอีกต่อไปแล้ว เธอเป็นเพียงแค่เด็กเลี้ยงม้าเท่านั้น ที่คอกม้า แคนดี้ตื่นขึ้นมาท่ามกลางเสียงร้องของม้า เฮ้ย นอนไม่หลับทั้งคืนเลย หญิงง่วงนอนอยู่เลย หน้าที่ของฉันคือเลี้ยงม้ากับงานบ้านทุกอย่างงั้นเหรอ แคนดี้ เธอต้องสู้ให้ได้นะ ครูโพนี่ ครูเรน ถ้าจะหนีไปจากที่นี่ ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ฉันก็คงต้องสู้กับชีวิตที่นี่ต่อไป อ๋อ หืม เป็นยังไงบ้างเจ้าม้า อาบน้ำอย่างนี้คงสบายขึ้นสินะ แคนดี้ยังสนุกสนานกับการเลี้ยงม้า เด็กคนนั้นขยันจริงๆนะ แคนดี้ยังเด็กอยู่แท้ๆ คุณผู้หญิงไม่น่าเลย จริงด้วย ใช้ทำงานสารพัดอย่างกับทาสแน่ แคนดี้ทำงานอย่างขยันขันแข็ง ท่ามกลางสายตาของคนรับใช้ด้วยกันที่เฝ้ามองดูเธออยู่อย่างห่วงใย แคนดี้ พื้นสะอาดแล้วล่ะ ไปหาดาอูสิ เขามีขนมอร่อยๆให้เธอกินนะ ขอบคุณมากค่ะ ป้าแมรี่ แล้วแคนดี้ก็ได้ยินเสียงคุณนายรากันเข้ามาสั่งคนรับใช้ในครัว ทำให้ทันก่อนเสร็จก่อนกลางวันล่ะ ท่านป้าเอลลอยโปรดทานพายมาก ทุกคนก็รู้ คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูเอาพายไปให้ท่านเองนะคะ ท่านป้าคงดีใจน่าดูเลย ผมขอไปด้วยคนนะครับ อยากพบแอนโทนีก็บอกมาเถอะนา ฉันอยากพบใครมันก็เรื่องของฉันน่ะ พี่นิวบ้า อย่ามาหาเรื่องฉันนะ เขาพูดกันอย่างนี้ใช่หรอ อีลิซ่าคงหลงรักแอนโทนีสินะ แคนดี้ พายกับคุกกี้เยอะแยะเลย ขอบคุณค่ะ ฉันต้องรีบทำพายให้เสร็จก่อนเที่ยง ไม่รู้ตอนนี้ท่านป้าใหญ่ยังโกรธเราอยู่หรือเปล่านะ ฉันอยากทำพายสวยๆไปเป็นของขวัญให้กับท่าน ยาฆ่าแมลงมีตั้งหลายชนิด หนูจะขนคนเดียวไหวเหรอครับ คุณฮอตแมน หนูขอดอกไม้หน่อยนะคะ ตามสบายเลยแคนดี้ เฮ้ย แคนดี้ ฮะ แอนโทนี จบ EP ที่ 12 โปรดติดตามตอนต่อไป